สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ มาเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะฮะ EP นี้ก็เป็น แกะขาวนะครับแกะขาว2ตัวบนนะครับ ที่เห็นนี่เป็นของงวดที่ผ่านมานะครับงวดวันที่16เดือน10นะครับ เราก็ ขออนุญาตนะฮะ ดูประวัติกันก่อนนะครับ เพื่อ FC ท่านใหม่ เพิ่งเข้ามาดูนะครับจะได้เข้าใจนะครับเราจะได้เข้าใจตรงกันนะฮะ ถ้า FC จะไปเป็นแนวทางนะครับ จะไปเป็นแนวทาง ก็แคป นะฮะสำหรับ FC ท่านใหม่ก็แคปดูประวัติเอาไว้เก็บไว้ดูประวัติก่อนนะฮะ เพราะการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ เราก็มาทำความเข้าใจกันก่อนความเป็นมากันก่อนนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมานะฮะตัวนี้เป็น สูตรพักผ่อนนะฮะ ไม่มาบนนะฮะพักผ่อนไม่มาบนนะฮะตัวนี้ก็เป็นตัวลดต้นทุนของเรานะครับ ในนี้ก็จะมีอยู่3สูตรนะครับ สูตรกลุ่มนี้นะครับ กลุ่มนี้40คู่นี้ ก็คือสูตร มี4สูตรนะครับ สูตรก็คือแถวตั้งเหมือนเดิมนะครับ FC นะสำหรับท่านใหม่ๆนะครับ คือแนวตั้งนะครับ0 0 1 1 2 2 นี้ลงมาอย่างนี้นะ1สูตรนะครับในนี้ก็จะมี4สูตรก็เดินปกตินะครับพักผ่อนนะมาไม่ทันนะครับ มากองสลากไม่ทันนะผ่านนะครับงวดที่ผ่านมาในนี้ผ่านนะออก46ในนี้ของเราก็มี ที่ เป็นสูตรพักผ่อนไม่มี46นะครับ <coughs> 7 3หลักไม่มานะไม่มาบนหมายถึง3หลักเลยไม่มานะครับตัวสูตรนี้ก็ผ่านนะครับ ตัวนี้เป็นสูตรสายแข็งของเราเลยนะครับปีนี้เพิ่งหลุดไปแค่งวดเดียวนะฮะอย่างที่บอก เป็นคลิปก่อนหน้านะครับ สูตรนี้นะฮะงวดที่ผ่านมาได้7นะปีนี้นะเพิ่งหลุดไป ครั้งเดียวนะฮะ812ได้1ออก812หลุดแค่ครั้งนั้น1ครั้งนะฮะสูตรนี้เป็นสูตรไม่มาบน ตัวนี้คือ5หลักด้วยนะไม่มาบนล่างนะแต่ผมจะแยกอย่างนี้นะเพื่อ FC ท่านใหม่จะได้ เข้าใจง่ายๆนะจะได้ไม่งงนะผมจะแยกเป็นแผ่นๆไปแต่สำหรับนี้คือบนนะครับ2ไม่มาหน่วยนะครับ นี่คือหน่วยนะไม่มาบนไม่มาบนล่างสูตรนี้ก็ผ่านนะครับ นี้เรามาดู ของงวดนี้กันเลยนะครับ มีอะไรมั่ง ของงวดนี้มีอะไรมั่งนะครับ อันนี้ของ1เดือน11 66นะครับ ก็ FC ท่านที่เข้ามาดูใหม่ก็ถ้าเพิ่งมาดูเจอตรงนี้ก็ดูย้อนหลังไปด้วยนะครับดูให้เต็มคลิปนะครับ ว่า EP นี้เราเสนออะไรนะจะได้เข้าใจตรงกันวันนี้9นะครับ9 9เป็น3ก็คือทั้ง3หลักไม่มาบนนะครับ3หลักไม่มาบน หน่วย ไม่มาหน่วย4นะครับ วันนี้นะ ไม่มาหน่วย4ตัวนี้เป็นสูตรพักผ่อนนะครับเลขไม่มาบนสูตรพักผ่อนนะครับ สูตรพักผ่อนไม่มาบนนะ ตัวนี้ ก็40คู่เหมือนเดิมนะฮะ พักผ่อนสูตรลดต้นทุนนะครับของงวดนี้นะครับมากองสลากไม่ทันนะครับ40คู่นะฮะก็มี40คู่นะฮะดูนะ FC ให้ FC แคปหน้าจอไว้เลยนะครับแคปหน้าจอไว้เลยนะฮะเดี๋ยวเราจะเดิน สูตรแกะขาวบนกันนะฮะ ชุด2ตัวบนนี้ผมยังมาให้40คู่อยู่นะเลขพักผ่อนนะครับ ต่อไปเลยนะครับ ตัวนี้คือไม่มานะครับพักผ่อนสูตรพักผ่อนนะครับ ต่อไปเป็นสูตรแกะขาวกันเลยนะครับว่ามีอะไรมั่ง นี่นะครับของงวด นะของงวด เหมือนเดิมนะครับ มา ผมก็จะเอา สถิติมาให้ดูกันนะครับ ว่า ของปีนี้นะฮะที่เขาผ่านมาจะ20งวดมีสูตรไหนที่ออกมาแล้วมั่งนะฮะ ก็คือตรงนี้นะครับ สูตรก็เหมือนเดิมนะ FC นะสูตรก็เป็นแนวตั้งอย่างนี้นะครับแนวตั้งอย่างนี้นะ แนวตั้งอย่างนี้นะฮะ เริ่มจากซ้ายเลยนะครับสูตรนี้นะปีนี้20งวดมานี้นะฮะ ก็ ออกมา2ครั้งนะออกมา2ครั้ง สูตรที่ 2 ออกมา 3 ครั้ง สีแดงนี่คือสถิติที่เขาออกมานะ FC นะ ถ้าเพิ่งเข้ามาดูนะ FC ท่านใหม่ นะ สูตรที่ 3 ที่ลงมาตรงนี้นะ03 ลงมาถึง 92 นี้นะ ปีนี้เขาออกมา 4 ครั้ง นะ ตัวนี้ 3 ครั้งนะ ตัวนี้ 1 ครั้ง สูตรนี้ 2 ครั้งนะ ยังไม่มีสูตรไหนถึง 5 ครั้งนะครับดูว่าเขาจะหยุดกันอยู่ที่แค่ 4 ครั้งหรือไม่ นะสูตรอื่นจะตามมาหรือไม่ หรือว่าสูตรนี้จะไปถึง 5 ครั้งนะก็ให้ FC แคปเป็นสถิติไว้ดูนะฮะเอาไว้ดูก่อนนะครับแล้วงวดหน้าเรามาค่อยว่ากันก็เหมือนกับสูตรแกะขาวล่างนะครับเหมือนกันนะฮะแต่ว่า แกะขาวบน2ตัวเนี่ยนะฮะจะเยอะหน่อยมี 6 สูตรนะครับเดี๋ยว ถ้าสูตรไหนไม่เดินนะฮะถ้าไม่เดินเราก็จะได้คัดออกให้เหลือน้อยชุดลงนะครับ น้อยชุดลงนะครับก็ให้มาดูประวัติกันก่อนสีแดงนี่คือประวัติที่เขาออกมาในปีนี้นะฮะ จะ20 งวดมานี้นะฮะ20 งวดมานี้นะฮะ มันจะมีในนี้จะไม่ครบ 20 งวดนะฮะเพราะว่าไอ้ต้นปีแต่เขาจะหมุนอยู่ 6 สูตรนี้แหละครับหมุนเวียน 6 สูตรนี่แหละเพราะว่าไอ้ เล่มที่ต้นปีมันสมุดเล่มมันหมดไป เหมือนกับอยู่ในชุดไอ้ของแกะขาวล่างเหมือนกันนะฮะก็ เปลี่ยนเล่มใหม่ก็ตัวนี้ก็ไล่จากประวัติที่ ไอ้ขึ้นมา 16 17 นะ16 17 งวดหลังนี่มาแต่เขาจะเดินอยู่ 6 สูตรนี้นะครับ งวดนี้มีอะไรมั่งก็เหมือนเดิมนะครับหน่วยไม่มาบนก็คือ4นะครับ4ไม่มาหน่วยนะฮะ4ไม่มาหน่วย เราก็จะ เริ่มกันเลยว่ามีอะไรมั่งนะครับก็10บน นะเราก็จะเหมือนเดิมเลยนะครับ10บน ดูประวัติเหมือนงวดที่ผ่านมานะครับงวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมา ตัวสูตรของเราคือ6 6นะของเรา6หน่วย6 10หลัก4ก็คือตัวนี้นะฮะของเราสูตรตัวเด่น 1ตัวของเราหลุดไปนะก็มาตรง46ตรงนี้นะฮะ46นะฮะ46พอมันหลุดตัวนึงก็คือ เปลี่ยนนะฮะถ้ามี6หรือมี4เราก็มาไล่ในสูตรนี้ได้แต่ว่าในนี้ไม่มีทั้ง4ทั้ง6นะครับก็หลุดไป เป็นเลขหามเลขหาบนะครับก็ หลุดไปนะหลุด แต่ว่า แกะขาวนะในกลุ่มแกะขาวของเรายังอยู่นะฮะ แกะขาว งวดนี้นะงวดนี้ก็ จะมานะครับ10 9นี่คือ หลัก10นะ9หลัก10นะ FC นะ9หลัก10ไม่มานะครับ9ไม่มาหลัก10นะ เหมือนตัวนี้เลยนะ FC นะ9ไม่มาบน เราก็ตัด9ไปก่อนเลยนะครับFC แคปไปนะฮะ เผื่อ FC มี ตัวเด่นนะตัวเด่นตัวสายแข็งหลัก10หรือหลักหน่วย ก็มาดูตรงหัวนี้ได้นะ FC ท่านใหม่นะครับ ถ้ายังไม่ เคยมาดูในสูตรของเราก็แคปไว้นะครับ แคปไว้เป็นประวัติได้นะครับเพราะว่าเอาไว้เทียบงวดต่อๆไปนะฮะ เราสามารถลบได้นะไม่เหมือนกล้องฟิล์มนะ กล้องฟิล์มนี่โอ้พูดไปก็ รู้สึกมาไกลเลยนะกล้องฟิล์มนะตัวนี้เราลบได้นะครับเอาไว้ดูประวัติสัก 2-3 งวดถึง 5 งวดได้นะครับ เราจะทำการตัดของช่องของเราแล้วนะครับ งวดนี้มีอะไรมั่งนะครับ10นะครับ10ของเรา นะฮะหลัก10นะครับ10 10เป็นเลขคู่นะฮะเรายังยืนยันเหมือนเดิมนะฮะงวดนี้10เป็นเลขคู่นะฮะเลขคู่นะครับ เลขคู่ หน่วยก็ นะเราจะเน้นที่หน่วยก็เป็นคู่นะครับ สถิติของปีนี้นะครับ FC นะ หน่วยบนนะฮะหน่วยบนนะหน่วยบนเนี่ย จะมา คี่ตัวเลขคี่นะตัวเลขคี่ก็จะมาประมาณ7งวดนะฮะนอกนั้น13งวดจะเป็นหน่วย จะเป็นคู่นะฮะตัวหลักหน่วยนะครับงวดนี้ เราก็จะได้หน่วย10เราก็จะเน้นเป็นคู่นะ คู่เหมือนเดิมนะครับ ตัว2นะ FC นะเลข2นี่คือปีนี้นะฮะ ทั้งบนทั้งล่างหลัก10ยังไม่มานะครับยังไม่มานะสูตรแต่ว่าผมไม่ลงให้เป็นสูตรลงนะถ้างวดนี้เขายังเดินยังไม่มาเหมือนเดิมงวดหน้าผมจะลงให้ เน้นว่าถ้าเขายังไม่มาอีกนะ2หลัก10นะครับ ผมจะตัดเป็นอันดับแรกเลย2หลัก10นะครับ วันนี้ผมก็ยังเน้นอยู่นะว่า2ยังไม่มานะครับ9หลัก10นะครับ9หลัก10 9หลัก10นะฮะ9ไม่มาบนก็คือตัดเลยนะ ตัวไหนที่เป็นหน่วย4นะครับหน่วย4ก็ตัดไปก่อนนะครับ4นะครับ ตัดก่อนตัวนี้10หลัก10เราเน้นหน่วยเราก็ตัดไปได้เลยนะฮะ หน่วยนะครับ1นะ1เราก็ ตัดนะครับ3เราก็ตัดนะครับ FC นะ5 5 10เป็นหลักคี่เราก็ตัดนะครับ ทีนี้ เหลืออะไรมั่ง FC นะ ที่เหลือก็คือ10คู่ก็คือมี0มี4มี6มี8นะครับมี8มี8หน่วยผมจะเน้นไปที่ คู่เหมือนกันนะครับหน่วยก็จะเน้นไปคู่เหมือนกันนะครับ คู่นะ FC นะ คู่บนนะคู่บนผมจะเน้น08นะครับ08ก็มี42นะครับ42 42แล้วก็82นะครับ FC นะ82 82 80นะครับ ตัว อีกตัวหนึ่งที่ในสูตรที่เขา ไม่ค่อยมาในสูตรเลยก็มีอีกตัวแต่ว่าจะหลุดไปเป็นตัวกันก็ได้ครับก็คือตัวนี้นะ FC นะ7นะฮะในสูตรนี่คือ จะหลุดจากหน่วยคู่นี่นะเพราะว่าสูตรเด่นสูตรดับนี่เขาหลายๆสูตรไม่สูตรดับก็ไม่เข้ามานะครับ7นี่คือกันไว้1ตัวนะครับ กันไว้1ตัว7 0 7 07นะครับแล้วก็ตัว8082นะครับ ทั้งหมดก็5ชุดนะฮะ5ชุดนะครับที่เหลือก็4นี่ไม่มีอยู่แล้วนะ2 3 0ตัวนี้เราทำการตัดเลยนะครับ F4 ตัดออกเลยนะครับ ตัดออกเลย เพราะว่าหน่วย10บนมีอะไรมั่งก็คือที่จะมานะครับที่จะมา10บน10บนก็จะเน้นอยู่ที่0 6 0 6นะครับ0 6 0 6 4ก็จะเหลืออยู่4ตัวนะฮะ0 6 4 8นะครับ FC นะ โอเค6 4 8 0 6 4 8หลัก6ก็จะมีอยู่6 6นี่จะไม่เน้นนะครับ6นี่จะไม่เน้น จะมีที่จะมีก็มีอยู่ตัวนี้ตัวเดียวนะก็ที่6 6 8นะครับที่เหลือตัดนะครับ FC นะ ตัดนะครับ ที่เหลือก็คือตัดนะ4 4 4 4 4นี่ก็ ทำการตัดเลยนะครับ ทั้งหมดที่จะเข้า ในสูตรจับกลุ่มก็ 08 42 68 80 82 นะครับก็แถมตัวนี้ 07 07 นี่คือ 7 7เขา ไม่เข้าในสูตรอะไรหลายๆตัวนะฮะ ก็ กันไว้1ตัวนะฮะ07 นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอให้ FC ทุกท่านนะฮะ โชคดีนะครับโชคลาภโชคดีเป็นของ FC ทุกท่านนะฮะ ก็การลงทุนมีความเสี่ยง FC ก็แคปไว้นะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกัน นะฮะว่า สูตรไหนเดินต่อเราก็เดินนะฮะ สูตรไหนเดินเราก็เดินต่อนะครับ ถ้า ตัวไหน ที่หยุดเดินนะฮะอย่างตัวไหนหยุดเดินเราจะคัดออกให้เหลือน้อยชุดนะครับ ทั้งนั้นทั้งนี้ก็ขอให้ FC ทุกท่านนะฮะ โชคดีมีชัย นะฮะช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจทางช่องเราด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ